เน่ทุกคนตื่นมาทำฟาร์มแล้ว แล้วดูค่อยๆยองๆลงมาด้วยทำไมนอนนานเกินไปใช่ไหมเนี่ยขาเป็นตะคริวใช่ไหมเนี่ย
ง่วง ฉันง่วงอะ
เฮ้ยพี่กีดเสร็จยังเนี่ยฮะ
มันเข้ามาทำไมขี้อยู่
เอ้า ไปแล้วพวกเราเราต้องไปดูเล้าหมูของเราก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดการซื้อหมูมา2ตัวและฉันก็ได้เก็บตังค์ไปซื้อหมูมาอีก3เราจะได้เป็นคอกหมูใหญ่กันแล้วมาเริ่มมาแล้วเอกอีเอกเอกโอ้โหไอ้โต้งนี่มันขันแต่เช้าเลยนะ
ว้าว
ไก่เต็มเลยนะ
โต้ง ทำหน้าที่ได้ดีมากเอาเอ๊ะ
ไอ้ต้องแข็ง
ต้องเป็นไรโต้ง
ต้องยืด
ต้องหัวทิ่มพื้นแล้วเหรอ
จุ๊บแจงไปยืนทำไอ้โต้งทำไม
เอา
ไม่รู้ว่ามันตายจริงหรือเปล่าไง
แข็งขนาดนี้ฉันว่ามันน่าจะตายแล้วล่ะ เปิดประตูให้พวกเราทีเฮ้ยมีโต้งรุ่น2ด้วยในเนี้ย
ตรงรุ่นสอง
เอาทุกคนออกมาได้แล้วมาดูศพไอ้โต้งกัน
ไอ้มันจริง
เฮ้ยมันกินกันเอง
ทุกคน
เฮ้ย
มันมีไอ้ต้องตูดโด่งอยู่ในนี้ด้วย
เฮ้ยมัน
มันไม่ใช่ไอ้โต้งนี่มันไอ้นวลไงจำไม่ได้หรอ
ไอ้หนวลก็ตายเหรอ
ไอ้นวลแฟนไอ้โต้งโอ้โหมันตอมใจตาย เอาล่ะไม่เป็นไรเราจัดการเอาไอ้นวลจุ๊บแจงเอาไอ้โต้งมา เราจะเอา 2ตัวนี้ไปขายเข้าตลาดน่าจะได้ขายได้ราคาดีเอาใส่รถไว้
ฮะ
ป่า
ก่อน เดี๋ยวฉันขอไปเช็คหมูก่อนนะว่าให้อาหารครบหรือยังเนี่ยรู้สึกว่าเราจะซื้ออาหารมาเพิ่ม
เออ
อูดอูดเบบ เบบมากินข้าวได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเข้าประตูใหญ่ดีกว่าเบบโอ้โห โห เฮ้ย นี่ฉันจำได้ว่าหมูที่เราซื้อมาเป็นหมูเบบีไม่ใช่หรอ
มันก็ต้องมีการเติบโตกันบ้าง
เฮ้ยตัวนี้ฟันเหลืองมากเลยอะอะไรเนี่ย
ทำไมฟันเหลืองตาค้างอย่างนั้นล่ะไม่กระพริบตาด้วย
เดี๋ยวตายหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
กด E เพื่อลอกหนัง โอ้โห
อ้าว ผมว่าเราไปแล้วแหละ
ตายแล้ว
ฉันขอตั้งชื่อฟาร์มนี้ว่าฟาร์มสัตว์ตายจำกัด เดี๋ยวฉันวางอาหารอีกส่วนหนึ่งให้กับน้องหมูก่อนรู้สึกว่าน้องหมูเนี่ยจะเฮ้ยทุกคนตัวนี้กำลังจะตายเฮ้ยกินข้าวเร็วอย่าไปกินขี้เก็บก่อน
มันกินขี้ป่ะ เก็บเก็บเก็บเออเก็บเก็บ
ฉันไม่ไหวแล้วชีวิตของฉันน่าจะกำลังจะตายไม
วัน่นี้มากินข้าวแล้วมากินข้าวมากินข้าว
พอมาถึงวาระสุดท้ายของมันแล้วเหรอ กินออก
อ้าว
เอ้า
อุ้ยตายคามือเลยมันตายคามือเราเลย
เดี๋ยว
ฟาร์มสัตว์ตาย ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันจะลองลอกหนังดูว่าหมูตัวนี้เนี่ยจะให้ผลิตผลกับเราได้กี่ชิ้นบ้างหมีได้4กวางได้3แล้วก็หมาป่าได้2หมูน่าจะได้ประมาณ5ชิ้นนะเอาลอกหนัง หมีได้4กวางได้3แล้วก็หมาป่าได้2เอาลอกหนัง
โอ้
แล้วตัวนี้
ตัวเนี้ย
ไม่รู้
ลอกกันนะ
ลอกเลยลอก
ลอกเลยลอกเลย
ฮึด
เลยโอ้โห
โอ้ รวยเราจะรวย เฮ้ยหมูมันกำลังกินหมู
เฮ้ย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 หมูกินหมู
หมูมันกำลัง
เนื้อเพื่อนก็อร่อยดีเหมือนกันเอ้ย
เฮ้ย
มันยืดตัวด้วย
มันกิน แล้วมันพองตัวกินแล้วพองตัว
เฮ้ยจริงเหรอ มันกินเนื้อหมู
มาครับผมทำการวางเนื้อหมูจัดแจงให้เต็มรถโอ้โหจัดดีๆนะเพื่อนนี่ฉันวางบนตัวไก่ด้วยอะ
เออ โอเค วางยังไงวะ
ฮ่า มันต้องมีการหมุนมีการหมุน
เอ้ยได้แล้วเว้ย
หมุนให้องศามันได้องศามันโดน
หมุนอยู่ไม่เห็นโดนสักที
เพื่อนฉันว่ามันหมด limit แล้วนะรถของเราอะดูดิ
เออ
เราพยายามเต็มที่แล้วแต่เนื้อหมูมันเยอะเกินไป คงต้องไปหาร้านเจ๊แจ่มก่อนที่ร้านเจ๊แจ่มจะปิดแล้วล่ะไป
ไปไปไป
รุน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 
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ยมีการสะบัด
เอาล่ะถึงเวลาการขายเนื้อหมูแล้วจ้ามาดูซิว่าเนื้อหมูเซตแรกมันจะขายได้เท่าไหร่นะคะ เจ๊ วันนี้มีเนื้อหมูมาเพียบเลยเหรอทุกครั้งนี่เจ๊ติดโซเชียลตลอดเลยนะดูแต่มือถือนะฮะ ฉันกำลังแชทกับผู้ชายอยู่นะเอาเนื้อหมูวางไว้ตรงนั้นเลยจ้าโอเคโอเคโอเคเอาล่ะ ไหนมาดูซิว่าเนื้อหมูของเราตอนนี้24ชิ้นแล้วนะคะแล้วก็ได้เงินประมาณ800กว่าบาทเพื่อนยังมีอีกไหม
อู้
ไก่เท่าไรอยากรู้ราคาไก่ไก่เท่าไร
เฮ้ย ไอ้โต้งราคา120 บาทโอ้
เฮ้ย
อุ้ยไก่เนื้อ
โห
แล้วว่าโตเต็มวัยนี่ไอ้โต้งขายแพง
แต่ว่าราคาซื้อ250นะไอ้โต้ง <chuckles>
อ๋อเอองั้นก็ไม่ได้แล้ว
เออ
ตอนนี้เราขายนะคะเซตแรกหมูของเราขายได้995 บาทขายเลย
อู้ รวย
เฮ้ย
ซื้อปืน
รวย
เพื่อน
เลยรวยอย่างนี้
ว่าไง
เราคิดว่าเราน่าซื้อรถอีกสักคันนะเอาคันเล็กๆก็หน่อยก็ยังดีนะ
เฮ้ยฉันว่าถ้าซื้อเนี่ยซื้อรถบรรทุกเลยดีเปล่าเพราะว่าหมูเราตั้งหลายตัวแถมอนาคตเนี่ยเราจะต้องเปิดฟาร์มวัวด้วยนะ
เออ
เออก็ได้นะ
อันนี้เห็นด้วยนะ
ปะ
เห็นด้วยเพราะเรารวยตอนเนี้ย
เอาละไปเดี๋ยวเราไปร้านขายรถกันดีกว่าทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยรวยกันแล้ววู้
ไอ้กวางกวางข้างซ้าย
ถือค้อนก็เลยว่าอ้าว
เฮ้ยไหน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 
เฮ้ยคุณยังสนใจกวางอยู่เหรอครับ
กวาง
เฮ้ยเอาดิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ของดี
ไหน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 อยู่ไหน
ของดีที่โลกรอ
นั่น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 ข้างหน้า
ไม่กวาดฉันเห็นเต็มเลย
เฮ้ยเจอแล้ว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 นี่ยิงเข้าไปที่บั้นท้ายโอ้ยอย่าคานอนนี่โอ้โหพี่ไม้
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหลวง
รัวกระสุนเป็นร้อย โอ้ยอย่าคานอน เอาล่ะครับเนื้อกวางแสนมหัศจรรย์ถึงแม้ว่าจะขายได้น้อยกว่าเนื้อหมูก็ตามเราก็จะเก็บเพราะเรางก ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วเรายังไปไม่ถึงเต็นท์รถเลยฉันว่าเต็นท์รถน่าจะปิดแล้วเพื่อน มา
ถึงแล้วร้านเปิดยัง
เฮ้ยถึงแล้วโอ้ขับยันเช้าเลยคุณพี่ครับพวกเรามีตังค์พอที่จะซื้อรถแล้วครับผมมาดูสิว่าเราซื้อรถอะไรดีนะคะรู้สึกว่าแป้งอยากจะได้รถที่มันสามารถขนของได้เยอะขึ้นงั้นรถที่เราจะซื้อเนี่ยจะซื้อเป็น small truck แล้วกันสามารถขนหมูได้4ตัวแล้วก็ขนวัวได้ทั้งหมด 4ตัวแถมด้านหลังเนี่ยน่าจะใส่ของได้เยอะอีกด้วย
โอ้โห
ว้าว
โอ้
2,300 บาทติ้งนองโอเคเรียบร้อยจัดการไปเอารถที่
อือหือ
parking ได้เลย
อู้นี่ไงนี่ไงอู้
โอ้
อู้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เฮ้ยโคตรใหญ่อะนี่มันเป็นระบบความเย็นพี่ไม้ดู
ความเย็นความเย็น
เฮ้ยมันเป็นที่กักเก็บเนื้อได้อย่างดีเลยอะจุ๊บแจง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะคือเนื้อจะไม่บูดใช่ไหม
ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียไม่อะไรทั้งนั้นเอาล่ะ ฉันจะทำการเอาเนื้อกวางที่เราได้มาเอามาวางไว้ใน อะไรเนี่ยรถบรรทุกลอย เอามาใส่ไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปร้านเจ๊แจ่มอวดรถให้เจ๊แจ่มดูหน่อย เฮ้ยแต่ก่อนที่จะไปร้านเจ๊แจ่มเดี๋ยวเรากลับไปเอาหมูตัวที่เจริญเติบโตพอที่จะพอขายได้อะเอามาเลยดีกว่าเนาะเพื่อน
ได้เลย
ไปเลย
ๆมาทุกคนพร้อมยังเฮ้ยแล้วทำไมฉันกับพี่ไม้กลายเป็นชินจัง <laughs> ฉันรู้สึกว่ารถคันนี้ทำให้พวกเราดูเข้มขึ้น เอาล่ะเพื่อนเจอกันที่ฟาร์มนะ
มาแล้วฟาร์ม
วู้ฮู้ มันโอ้โห รถคันนี้ไม่สามารถซอกแซกได้เหมือนรถคันเล็กนะคะเราต้องไปตามถนนธรรมดาเท่านั้นน่ะแซกก็
โอ้ พี่รถใหม่เติมน้ำมันก่อนนะน้ำมันไม่ค่อยมีอ่ะ
เออใช่น้ำมันฉันเหลือแค่ครึ่งถังเองอ่ะพี่ไม้เติมน้ำมันให้หน่อยดิ ฮึบ เอาละเร็ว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 เติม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 เลยเติมเลยโอเค โห รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยจะใช้น้ำมันเยอะเหมือนกันนะ ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เราจะรีบไปฟาร์มกัน
ฉันไม่ค่อยชินคันนี้เลย
ฉันก็ไม่ชินเหมือนกัน
ไม่ขับยากเหรอ
อยากนั่งบนหลังคา
เอ้า
ว้ายเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเราเห็นรถบรรทุกชนต้นไม้อ่ะ
ช่วยด้ว
แป้งขับอะไร
ย
ไปติดอยู่คาเขาเลย
วะเนี่ย ถอยหลัง
มันบังคับยาก มันไม่สามารถซอกแซกได้โอเคมาแล้ว
เออมันขับยากจริง
เฮ้ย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 ไปไหนนะเฮ้ย
เพื่อน วู้ฮู
บ้านพังชนบ้าน
เฮ้ยชนชนเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
ฉันบอกเลยนะว่าใบขับขี่ที่ฉันได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาเพราะ
เต็มบ้าน
มีหรือเปล่า
การสอบฉันซื้อ เอาไปวางไว้หน้าบานเลย
เฮ้ยนั่งได้สามคนนั่งได้สามคนเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอพี่กิต
เนี่ยเรานั่งอยู่หน้า
ไหนอะ
ขึ้นมานั่งแล้วกลายเป็นเอ้ยกลายเป็นชินจังเหมือนกัน
เออว่ะ <laughs> ชินจัง
เอาล่ะเราชินจังถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องขนเนื้อในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังทำการขนย้ายเนื้ออยู่นั้นฉันจะมาสร้างความตื่นเต้นให้กับน้องหมูนั่นก็คือเล้าแบบเปิดโล่งนี่จัดการวางเล้าแบบเปิดโล่งไว้ตรงนี้เลยมันจะเป็นคอกคล้ายๆกับคอกม้านะซึ่งคอกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่ได้เลย
เอาไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
แม
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่ง
อุ๊ย
่
นั่ง
อะไรเดี๋ยวก่อน
ทำไมข้าวทับรถ
เอ้ยเรารถอะ
ยกรถ ยกรถ
รถไปได้ไหมโอ้โหรถเกยตื้น
ยกอีกรอบ
ไม่ใช่ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวฉันขอเปิดให้น้องหมูได้ออกมาชื่นชมธรรมชาติอันสวยงามก่อนมอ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  ออกมาเลยออกมาเลยหมูอุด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 เฮ้ข้างนอกดูโออากาศดีอากาศเหมือนเทือกเขาฟูจิ มีคนเอาลูกไก่มาด้วย แม่ อยากออกไปข้างนอกแม่ ไม่เป็นไรแม่เข้ามาหาแล้วลูกโอ้โห โอเค ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะกับการทำคอกอันใหม่ เราควรที่จะสร้างเล้าไก่เพิ่มไหมฉันเห็นว่ามันมีเล้าไก่อันใหม่ด้วยนะ
เฮ้ยเอาดิใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออเอาใหญ่ๆกว่านี้
นี่ไก่ของเราเนี่ยคุณภาพชีวิตไม่ค่อยได้เลยเดินคอตกเลยดูดิ
พี่ว่าดูไข่ดิเยอะขนาดนี้
อุ้ยไข่เยอะขนาดนี้ น่าเสียดายเนาะที่พวกเราเนี่ยไม่สามารถฟักพวกมันได้อะเราจะทำยังไงดีให้ไก่เนี่ยออกมาเราจะได้ขายไก่เนื้อเพื่อน
ไก่ตัวดำมันต้องการจะฆ่าเรามันเป็นอะไร
ฆ่ามัน
อย่านะเว้ยมีปืนนะเว้ยอย่านะเว้ย
เฮ้ยอย่าพี่กิตอยา
ปล่อยมันกัดปล่อยมันกัด
เฮ้ย
เอาอาลูจ้าดูทำไมอะ โอเคเขาจะเริ่มการสร้างเล้าไก่อันใหม่แล้วนะซึ่งเล้าไก่อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นแบบ2ชั้นเลยเขาว่ากันว่ามันจะสามารถเพาะไก่ได้มากขึ้นแล้วก็มีระบบ
จัดมา
ครับ
แบบแยกไก่กับไข่นะคะทำให้เราเนี่ยจะต้องเข้าไปเก็บไข่ด้วยตัวเราเองเป็นการผูกพันมากขึ้นด้วย
โอ
โอ้โห
้
นี่ฉันว่าไม่ธรรมดาเลยนะเป็นระบบปิดเลยเนี่ยไก่สามารถลงไปขี้ด้านล่างได้ด้านบนนี่จะเป็นเล้าไก่ไว้สำหรับไก่เอาไว้ฟักไข่เลย
เฮ้ยแต่เราลงไปไม่ได้เราลงไปเราอยากลงไปขี้
นายไม่จำเป็นต้องลงไปก็ได้
อย่างใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองเอาแม่ไก่สัก 2-3 ตัววางไว้ก่อนนี่เด็กๆเข้าไปเลยโอ้
แกวก แกวก
ที่อยู่ใหม่สุดยอดเอาลูกไก่ไปด้วยลูกไก่ลูกไก่ย้ายบ้านนะลูกนะ วันนี้ไปอยู่บ้านใหม่นะโอ้ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบในกำมือแม่คะที่นี่ดูสุขภาพดีค่ะ อยู่แล้วสะอาดไม่มีขี้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นระบบเติมน้ำแล้วก็เติมข้าวเอ้ยข้าวไก่หมดยังเพื่อน
หมดแล้วเพื่อนเราต้องกลับไปขายแล้วขายเนื้อ
โอ้โห งั้นโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ร้านเจ๊แจ่มและจากนั้นฉันจะซื้อวัว1ตัวเอามาเลี้ยงดูว่ามันจะได้นมหรือเปล่าแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาเพิ่มด้วยดีไหม
เออดีเอาไข่
ดี
ดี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 
ไปขายก่อนนะเอาไข่ไปขายด้วยนะ
ได้ฉันเอาไข่ไปขายด้วยไป เดี๋ยวกลับมานะน้องไก่นะไปร้านเจ๊แจ่มกันเพื่อนรอ
ไป
เรา
จะด้วยรอจะด้วยโหยพวกนายนี่สายจริงๆเลยนะ
ปิดประตูด้วยนะ
เอาล่ะปิดประตู โอเคเราจะอยู่กับเนื้อไก่อย่างนี้นะคะไปเล
ไป
ยโอ้โห
ถึงแล้วถึงแล้วเอาตูดเข้าเอาตูดเข้า
ตุดเข้าตุดเข้า
ถอยถอยห่าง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 โอ้ยโอ้โห
เออน่ะทะลุไปเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อน
จอดขนาดนี้ฮึบ ฮึบ นี่เจ๊วันนี้มีไข่ด้วยนะเราดูขนาดไข่ก่อนว่าเราได้เท่าไหร่โอเคตอนนี้เราได้เนื้อหมูทั้งหมด20ชิ้น700บาทไข่ 67ฟอง402บาทแล้วก็
โอ้ โห
เนื้อไก่กากา24บาทเท่ากับ 1,126 บาทจ้า
รวย
ก่อนที่เราจะกลับเรา
เฮ้ยนาย
ซื้อนี่ก่อนเลย
ขอซื้อวัวเพิ่มหน่อย
ซื้อวัวก่อนซื้อวัวก่อน
เราน่าจะซื้อวัวได้ตัวเดียวอ่ะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องซื้ออาหารไก่เพิ่มด้วยอ่ะเอาวัวลายน้ำตาลตัวหนึ่งเอาอาหารสัตว์สัก10แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวดูอุปกรณ์เพิ่มหน่อยเอ้ย ถังนมเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยซื้อถังนม1 ถัง
เฮ้ยต้องมีเก็บนมเก็บนม
ของต้องมีแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ฟักไข่หรือเปล่า
เพื่อนมีที่ฟักไข่ด้วย
เฮ้ย น่าสนใจซื้อเลยซื้อเลย
จัดไปที่ฟักไข่1อันเอาล่ะครับถึงเวลาการฟักไข่แล้วเราจะได้ไม่ต้องแบบมาให้แม่ไก่กกอีกต่อไป ทำการเช็คเอาท์
โอ้โห
ขนของเลยจ้า ไป เร็วๆๆรีบไปหน่อยสิฉันจะรีบกลับบ้านแล้วแหมเจ๊อยู่รออีกหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนี่ยกำลังขนของกลับแล้วเนี่ย ขอบคุณมากเจ๊เจอกันแล้วเจอกันถึงเวลาการกลับบ้านแล้วค่ะเอ้ยน้องวัว
ไปขน
เฮ้ยน้องวัวน่ารักอ่ะเดี๋ยวฉันขอนั่งด้านหน้าแล้วกันเราจะได้กลับได้แล้วพี่ไม้เดี๋ยวนะนายคืออะไรนายติดน้องวัว
โอ้ย
และแล้วเราชินจังก็กลับฟาร์ม ไฮ
เย
กลับมาถึงฟาร์มซะดึกเลยพี่กีดามัวแต่ไปโคโยตี้อ่ะเฮ้ยไป ตอนนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเอาน้องวัวออกจากรถกันวันนี้ให้มัน
ไปไป
เฮ้ย
นอนอยู่ในรถก่อน
นายไม่เอาออกจากรถก่อน
ไม่เป็นไรให้มันนอนในรถเย็นดีไป
โอ้โหสุดยอดเลย
ราตรีสวัสดิ์นะเจอกัน
นอนกลางฝนนี่แหละ
ฉันมองไม่ออกเลยอะว่าในนี้มันมีตัวหรือเปล่ามันก็เหมือนกันหมดนะเอาจริงๆ
อืม
ไหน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 
เออชัดขึ้นนะรางวัลนะ
มันมีใยแมงมุมมันมีใยแมงมุม
เห็นป่ะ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 ไหนดูดิ
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่
มันมีลูกแรปเตอร์อยู่นั้นน่ะ
โอ้เห็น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 
เฮ้ยแสดงว่าไข่ที่เราเอามาเนี่ยมีลูกเกือบทุกตัวเลยนะ
ใช่
ใช่แล้วเจ๊นวล โอ้โห เลือดนี่กระเด็นออกมาตาเนี่ยเกือบจะถลนอยู่แล้วโอ้ยช่วยด้วย <laughs> เป็นเกมที่ดูซาดิสน่าดูเลยนะเนี่ย